สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาลงทุกๆวันนะครับ จะหยุดทุกวันเสาร์นะครับผม พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็จะอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ 0817941656 นะครับผมเมื่อวานก็หยุดไป 1 วันนะครับ ก็ไปหาพระบ้านมาได้ 1 ชุดนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆวันนี้เราเริ่มรับชมองค์แรกของวันนี้กันเลยนะครับผม องค์แรกของวันนี้จะเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ หลวงพ่อหินนะครับพี่ๆพระอยู่ในกรอบเดิมจากวัดเลยนะครับ หลวงพ่อหินผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับ สภาพแบบสวยเลยนะครับ ลักษณะพระน่าจะเป็นปี0กว่าหรือ1กว่านะครับผมนี่ดูง่ายๆเลยนะครับ กรอบเก่าแบบวินเทจโบราณแบบ 30 40 50 ปีเลยนะครับผมนี่อุดกิ่งนะครับ ท่านใดทราบนะครับ มีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับ รูปปั๊มหลวงพ่อหินนะครับผมสวยๆแชมป์พลาสติกเดิมวัดเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับ เดิมจริงอะไรจริงนะครับพี่ๆผิวคือกระไหลทองแบบเหลืองเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆได้มา2องค์อันนี้เลื่อมพร้อมใช้เลยนะครับเป็นรูปหล่อปั๊ม50นะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับพี่ๆหลังๆตอกวอทอองค์นี้เจ้าของเลื่อมพร้อมใช้อย่างดีเลยนะครับไปถึงห้อยได้เลยนะครับพี่ๆนี่สวยเดิมๆราคาหลักร้อยเบาๆนะครับพี่ๆหลักร้อยต้นๆนะครับอันนี้จะเป็นถุงเดิมซีลเดิมจากวัดเลยนะครับนี่หลวงพ่อเพี้ยนนะครับรูปหล่อ50นะครับท่านใดชอบสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมแล้ววันนี้ก็ได้สิงห์หลวงพ่อเพี้ยนมา อีก5องค์นะครับพี่ๆอยู่นี่5องค์แล้วพร้อมรูปเลยนะครับสวยๆเลยนะครับโคชสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับเนื้อทองเหลืองแบบสวยกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับราคาเบาๆนะครับพี่ๆหลักร้อยต้นๆนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้ครับมีแบ่งปัน5ตัวนะครับผมหรือจะเหมาไปเลยก็ได้ครับถูกๆครับผม แล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนานะครับนี่เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับพี่ๆกรรมการหายากมากๆเลยนะครับพร้อมโบนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญสายสิญจน์ไหมวัดหนองสุ่มอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นเหรียญประสบการณ์ของหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่ๆนี่มาพร้อมโบนี่จะพบเจอน้อยมากๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับชอบก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเป็นเหรียญรุ่นสายสิญจน์ไหมสภาพสวยเดิมๆนะครับผมองค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นพระคะแนนสมเด็จตาแผ่นดินนะครับผมนี่เป็นพระคะแนนไม่ค่อยพบเจอนะครับพี่ๆเนื้อหาจัดจ้านมากๆเลยนะครับผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นตาแผ่นดินนะครับองค์เล็กๆดูง่ายๆเลยนะครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับท่านใดชอบนะครับ พระ24กว่านะครับพี่ๆมีพระของผงสมเด็จเก่านะครับผม จัดเนี่ยบทอยู่นะครับผมผิวเดิมอะไรเดิมเลยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับพระคะแนนหลังตาแผ่นดินนะครับผม องค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญพระศรีสันเพชรนะครับปี 2500 หน่อยๆนะครับพี่ๆเป็นเหรียญกระไหลทองวัดมหาธาตุพระนครนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพระดีพิธีใหญ่ปลุกเสกนะครับเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองเก่าเลยนะครับผมนี่พระศรีสันเพชรสวยๆเลยนะครับท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้ครับผมเหรียญเดิมๆไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับพี่ๆเป็นเหรียญคู่กับอาจารย์ธรรมโชตินะครับพี่ๆ เป็นเหรียญสิงห์บุรีวีรชนนะครับปี 2530 นะครับพี่ๆนี่หายากมากๆเลยนะครับปกติจะมีเหรียญเดี่ยวนะครับพี่ๆแต่อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญแบบว่าครบชุดนะครับพี่ๆด้านหลังเขาก็จะเป็น ตาอนุสาวรีย์บางอาจันนะครับพี่ๆนี่ดูง่ายๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อแพรมาแบบครบชุดเลยนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีและก็มีเกจิอื่นอีกนะครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับนี่ผิวไฟแดงเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับยืนถือไม้เท้าเนี่ยครับพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับพี่ๆนี่ 2518 เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์รุ่นอะไรสักอย่างอุดลูกปืนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับพี่ๆนี่เหรียญสวยดูง่ายผิวไฟแดงๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับสุจินโนนะครับผม องค์ต่อไปนะครับพี่ๆเป็นสมเด็จเนื้อตะกั่วเก่าโบราณเลยนะครับพี่ๆแต่ไม่ทราบที่จริงๆครับว่าเป็นที่ไหนหล่อแบบดูง่ายๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดมีความรู้ชอบนะครับแท้แน่นอนครับพี่แต่ว่าไม่ทราบที่จริงๆครับว่าเป็นเกจิคณาจารย์ท่านใดออกนะครับผมนี่ผิวพรรณวันนะแบบโอ้โหเดิมๆหิ่งๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นสมเด็จเก่านะครับพี่ๆพิมพ์9ชั้นนะครับเป็นสมเด็จหูปะบ่านะครับนี่ไม่ทราบจริงๆว่าเป็นที่ไหนนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับเนื้อหาไม่ผ่านการใช้สไตล์ของพระแท้ดูง่ายเลยพี่ๆ ดูในการแต่งการเก็บงานสมเด็จแบบโอ้โหคราบปวกเดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับสมเด็จเก่าพิมพ์หูปะบ่านะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นพระประธานพรนะครับผมเป็นล็อกเก็ตนะครับ แจกในงานที่ระลึกครบ 25 ศตวรรษแห่งพุทธกาล 2,500 ปีนะครับพี่ๆนี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับเป็นเหมือนล็อกเก็ตประจำวันประธานพรนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับไม่ผ่านการใช้กระไหลทองแบบเดิมๆเลยนะครับพี่ๆชั่วโมงนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอเลยนะครับพี่ๆแบบนี้นะครับสวยๆอย่างเงี้ยครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆก็จะเป็นพระพุทธโสธรนะครับผมประวัติศาสตร์ เปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี 43 นะครับผมพระกิ่งพุทธโสธรรุ่นปี 43 นี่ประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้สวยคากล่องเลยนะครับดูง่ายๆเลยนะครับเกจิคณาจารย์แบบโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับปลุกเสกนะครับพี่ๆองค์นี้รมดำแบบม่วงรุ้งเลยนะครับผมนี่หาแบบสวยๆอย่างนี้ยากมากๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางนะครับผมพระดีพิธีใหญ่นะครับปี 43 นี่โอ้โหเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับปลุกเสกครับองค์นี้แบบแท้ดูง่ายมาพร้อมกล่องไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้พระพุทธโสธรอันนี้พยานสังวรจัดสร้างนะครับผมนี่พี่ๆนี่รุ่นทุน9มหามงคลนะ พระอุโบสถวัดบวรปี 44 นะครับเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมจะสร้างคู่กับเหรียญไพรีพินาศเป็นพระชัยโสธรเล็กๆเนื้อเงินนะครับซองเดิมๆกล่องเดิมๆนะครับผมปลุกเสกโดยพยานสังวรและเกจิอีกมากมายนะครับผมนี่ท่านใดสนใจนะครับพระเก่าเก็บเนื้อเงินเดิมๆเลยนะครับปี 4 กว่านะครับผมพระดีพิธีใหญ่นะครับผิวพรรณวรรณะเดิมๆท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ได้เหรียญเนื้อเงินมาด้วยนะครับพี่ๆกรมธนารักษ์นะครับพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นผมเคยได้เหรียญทองแดงมานะครับพี่ๆแต่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมนี่เหรียญพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเนื้อเงินหายากมากๆเลยนะครับครบ 85 ปีนะครับวันสถาปนากรมสรรพากรการคลังนะครับผม 2543 นะครับพี่ๆหายากมากๆเลยนะครับปกติจะเจอแต่เนื้อทองแดงเนื้ออะไรเงี้ยครับผมอันนี้เป็นเนื้อเงินคาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่แกะบล็อกแกะพิมพ์ได้โอ้โหงดงามมากๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมแอดไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมแล้วก็มารับชมกันทุกๆวันนะครับผมยังไงผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ